คำเตือนรายการแปลกๆป้าเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
เตือน
สิบแปด ปีขึ้นไป
อาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
และสุดท้ายนี้รายการเราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนดื่มเหล้าเด้อใช่ไหม
ใช่เพราะทุกประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์สอนใจเนอะ
อีอีฟังแล้วทำตามนะจ๊ะ
เริ่มเลยไปค่ะ
ว้าวอุ้ยแป๊บนึงนะออร่าเจ้าสาวมาก เอาดีๆจะแต่งงานปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมกันอย่างนี้เลย
จะแต่งงานใช่ไหมไม่ได้ข่าวว่าช่วงนี้จริงหรือไม่ที่เดินออกไปไหนมาไหนแล้วนั้นจะต้องแต่งตัวสวยตลอดเวลาจะต้องแต่งนงแต่งหน้าเต็มเพราะว่าเผื่อผู้ชายขอ
ไม่แล้ววันนี้แต่งตัวสวยไหมถามหน่อย
สวยยังไงก็สวยแต่หน้าเครื่องหน้าครบตอนนี้คือหน้าเริ่มวีเริ่มอะไรเริ่มจะทำในส่วนของเครื่องเอยเครื่องใจทำเพราะอะไรเพราะว่าสมมติว่าปลายปีปึ้งหน้าเข้าที่ปึ้งผัวสวมแหวนปึ้งแต่งงานเข้าพิธีได้เลยแล้วเราจะบอกว่าที่เรามาเจอกันน่ะ
เออ
ปีครึ่งนะเจอกันที
เอาตรงรายการนี้เป็นรายการ limitation ใช่
ทำตาม feel
คำตาม feel อยู่แล้ว
คือพิธีกรน่ะคืออยากจะเจอกันอยู่แล้วแหละแต่สุดท้ายแล้วโปรดิวเซอร์นะคะ
นะเออ ขอโทษนะคะคุณว่าสี่สิบล้านค่ะ
โปรดิวเซอร์นะคะ เดี๋ยวนี้ใช้หลุยส์วิตตองสร้อยไข่มุกเท่าแอเรียลและอีดอกโอ้โหเป็นดารุ่งดารา
ใส่มุกเรียว เอาตรงราย
คิวโปรดิวเซอร์ขอประมาณสองปีครึ่งกว่าจะได้มาเนี่ย
แล้วเอาตรงคืออยากจะบอกว่ารายการของเรามาทั้งทีต้องมาพร้อมลูก
ลูกค้าแล้ววันนี้บอกเลยนะฉันรู้สึกว่าเธอผิวดีขึ้นและฉันก็รู้สึกว่าผิวฉันใสขึ้น
ถูกต้อง แต่แขกรับเชิญที่มาวันนี้คือผิวดีกว่าเรานะคะ
ผิวดีหน้าดีอาจจะเหวี่ยงนิดนึงอาจจะมี feel
ไม่ไม่ไม่คือคนอื่นคิดว่าหน้าเขาแบบไม่ต้อนรับแขกซึ่งอาจจะก็จริงอาจจะก็จริงก็จริง
เออ ก็ไม่ต้อนรับแขกจริงๆ ก็เรื่องจริงก็ไม่ได้ต้อนรับใครเท่าไหร่
ก็จริง แต่นิสัยของเขาน่ารักมาก
น่ารักมาก
ถ้าได้รู้จักเขาจริงๆแล้ว
คือฉันรู้จักกับเขามาประมาณ
ห้าสิบปีถึงเออ
สิบกว่าปี ก็ยังเหมือนเดิมหน้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ยังคงก็ยังคงหงุดหงิดเหมือนเดิมแต่นิสัยคือตอนนี้ทำบุญ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เขาไม่คิดอะไรอยู่แล้วกับใครทั้งนั้นเขาอาจจะแบบเอ
เข้าวัดวิปัสสนาแล้วก็แบบเดี๋ยวนี้ก็คือทำจิตทำใจให้มันแบบว่าสุพงสุภาพซึ่งจริงๆแล้วขัดกับบุคลิกก็เดี๋ยวมาเจอเลย
อ สุภาพเออ ก็มาเดี๋ยวมาคุยเลยดีกว่า
เออแปลกมาก
แปลกมากแปลกมากที่พูดไปนี่คือไม่แปลกหรอแปลก
คือคน ไม่แปลกหรอยังไม่แปลกตรงไหนอะเชิญเลยพบเลยชื่อว่า
เชิญเขาเลยไหม พี่โมมนชนกค่ะ
แสงชัยเพียงเพ
สวัสดีพี่โมค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็คือสมัยก่อนต้องเล่าก่อนเลยว่าเขาก็เป็นสายดื่มเหมือนกันเมื่อก่อน
สวัสดีค่ะ เขาเป็นสายเปรี้ยวปะ
ดื่มด้วยกัน
ดื่มด้วยกัน
ใช่
ใครดุกว่ากันดื่ม
อ่ะอีนี่เบาสุดเลย
ฉันไม่เคยเต้นฉันยืนดูฉันไปเที่ยวฉันก็ยืน
อี
พี่โมเหมือนลี่มากเหมือนกันพี่
ยืน
แล้วก็ดูเหมือนดู
โม
ใช่มึงเป็นอย่าง
โชว์
เออเหมือนเหมือนดูโชว์
นั้นมึงเป็นอย่างนั้น
อืมใช่
ถูกประเด็น
แต่เขาเต้นแรงอะเขาเต้นทีแบบหูใหญ่มากอะ
ก็ไม่แรงแรงหรอ
พออยู่รวมกันแล้วมันปกติ
ใช่
ฉันยังมีเต้นบ้างนิดนึงปะ
ฉันไม่เต้น
คอมทั้งคู่มึงอะ จังหวะ
เดินกูยังมือผิดเลย
พี่โมเหมือนลี่เลย
เออ มึงคอมทั้งคู่
เดินแบบ
เดินยังเอียงเลยครับเอาเลยมาเต้น
ที่บอกว่าจำได้เรื่องหนึ่งมึงเล่าสิเรื่องอะไร
มึงห่วงกระเป๋ามากกว่าห่วงกู
อ่ะกูเล่าเองคือวันนั้นเป็นวันที่เป็นร้านค็อกเทล
ใช่ชอบไปบาร์อืม
เออชอบไปบาร์แล้วอีนี่นะเวลาเมาชอบตีสนิทคนข้างๆคุยช่ำ
งงมาก
บ้าจริงเหรอพี่พี่โม
เล่าเลย
พี่งงมากเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะไม่ค่อยไปเพราะพี่อยู่ดีพี่ก็เป็นมิตร
ดู
ใช่
กับคน
กับทุกคน
ใช่
วันนี้แค่
ไปคุยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เพราะจำไม่ได้
ไม่คือหนูอะไม่ได้เมาแต่หนูอะเห็นมันคือมันเป็นคนที่กินสมมติว่าสมมติแก้วเนี้ยกินแล้วแบบ
อืม
joy แล้วอ่ะนางเปลี่ยนไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่เพราะว่าเริ่มอยากรู้
แล้วก็จะมีคนมาคุยเรื่องแบบเออส่วนผสม ingredient อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะคุยเออเนี่ยชอบนั่นแลกเปลี่ยนทัศนคติกันน้องโม friendly มากเลยเนาะกูก็แบบเออกูสองคนที่ไปกับเพื่อนกูก็อยากไปมองไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะเว้ย
แล้วเผื่อหายเมาอ่ะเฟรรี่ปะ
ทำไมก็อ้วกเลย
จำไม่ได้
วันนั้นเป็นวันที่เห็นอีโมอ้วกครั้งแรกแล้วใช้กระเป๋าแพงๆไปแล้วแล้วตอนกอดโถอ้วกกูแบบเฮียกระเป๋าทุกอย่างรุงรังของกูก็เลยโกยทุกอย่างออกมาห่วงกระเป๋าอีโมก็
ไม่ห่วงเพื่อน
ห่วง
เบ้อเบ้อเบ้ออยู่
ถือกระเป๋ามาไว้เพราะกลัวกระเป๋าไปโดน
เออแล้วมันขอบคุณนะเพราะมันก็ห่วงกระเป๋าแต่มันไม่มีสติไง
ตอนไหนที่แบบว่าเรารู้ตัวว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือการดื่มครั้งแรกของเรา official สุดๆอายุไหน
จำไม่ได้แบบสิบแปดสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ย
โหก็ช้านะเว้ย
เหมือนไม่ได้เป็นคนใฝ่
ไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นจริงๆแล้ว
เออมึงเคยบอกกูว่ามันไม่อร่อย
เออมันไม่อร่อยแล้วตอนเด็กๆเรามันไม่ได้มีอะไรให้เลือกเยอะ
เอาจริงป้ามึงสองคนเหมือนกันเพราะอีนี่ก็บอกว่าไม่อร่อย
เหมือนกันพอดีก็ไม่ดื่มไม่อร่อย
เออไม่
ไม่รู้สึกว่า
มึงไปอยู่ด้วยกันอ่ะกูไปแล้วถ้างั้น
taste ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่า taste มันไม่ดีอ่ะมันก็เลยแบบ
เออ
ใช่
ช่วงปิดโปรมันจะมีแบบว่ายาดองอะโด่งไม่รู้ล้มอยากกินดีแล้ว
ไม่กินฉันเห็นพวกเธอกินแล้วฉันก็
ล้มเลยไงฉันล้ม
พวกเธอตัวเปลี่ยนมาก
<laughs> เออ
นี่คือเบาๆ
เบาๆเบาๆถ้าสมมติอยากได้พูดลูกค้าท่านอื่นเข้าต่อเดี๋ยวเล่าให้ฟังเยอะ
นี่คือเบาแล้วเบาแล้ว แล้วล่าสุดเห็นหวานมากกับแฟนไงอยากจะรู้ว่าแบบว่าเวลาไปเดทกันดื่มกัน
อุ้ย
คือก็ไปอะค่ะปกติจะไปไปกันสองคนเพราะมันไม่วุ่นวายดีแล้วก็มีคนดูเราด้วยแล้วก็มีคนรับผิดชอบเราไปเลยไปบาร์
เออ ใช่ใช่ เออ
แชร์กันแลกคุยกัน
นั่งแค่พูดคุยชีวิตไม่รู้จะคุยอะไรนักหนาคุยอะไรไม่รู้มันมีเรื่องคุยไปได้เรื่อยๆใช่
พูดมันเป็นเรื่องคุยเออเข้าใจ
รถอยากมีแฟนอ่ะคือตั้งแต่อีโมอ่ะมีแฟนมาแบบกูยังไม่มีเลยอ่ะทุกวันเนี้ยอีโมอีลี่จะมีแฟนจะแต่งงแต่งงานกูก็ยังโสดอยู่
คือพี่โมชอบออกไปเอาเออชอบ
ชอบ
ใช
outdoor ชอบแบบว่าทำ
่
มันชอบมันชอบคาเฟ่ใช่ปะชอบถ่ายรูป
อะไรบ้าง cafe hopping
ชอบชอบออกไปข้างนอกอะหลักๆก็คือขอแค่ได้ออกออกไปไหนไม่รู้ไปซูเปอร์ได้ซื้อของหนึ่งชิ้น
อืม
แต่เขาชอบแต่งตัวออกไปข้างนอกไม่ว่าจะงานเล็กงานน้อยก็แต่งตัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอขอขอพูดเลยคือคือเราเป็น friend กันใน TikTok เนาะ
ดาวดวงใหม่
Outfit of the day อะก็มาแบบทุกวัน
ทุกวัน
เออ
กูก็รู้สึกว่ามันมันน่าคิดว่าพวกเราแต่งเหี้ยไปป่าวะเธอบางทีอะมึงคือคือเราแบบว่า
แล้วอีโม match แบบแค่ไปแดกกาแฟอีโมมีหัวอีโมมีสร้อยอีโมมีชุดมีรองเท้ามีเดทมีเฮียมีห่านไม่รู้เต็มไปหมดเลย
accessory เราไปได้ไงเก่งอะทั้งที่ออกเลย
ออกเลยแล้วเวลาอีโมจะออกทีนึงอ่ะวันนี้อย่างวันนี้มาถ่ายรายการอ่ะมึงเสื้อรองเท้าแตะได้ปะรองเท้าแตะ
ใช่แล้วโมเอา
เฮ็ดใหญ่มากตะโกนเฮ็ด แล้วบอกว่ามึงมันจะไม่เรียบร้อยป่ะเอารองเท้ามาเพิ่มด้วย
เป็นรองเท้าขาชู
คัชชูมาเพิ่มกลัวจะไม่เรียบร้อยแล้วมึงก็กลัวโอ้ชาวบ้านไปเลย
กลัวไม่เรียบร้อย
อีดอกเอ้ย ลูกชาวบ้านสัมภาษณ์ลูกคุณ
แล้วเราอะแต่งนงแต่งหน้าไม่แต่งไปไง
เขินเลยกู ไม่แต่งอีโม
เปิดช่าง
จ้างช่างเหมือนไปงานเดินพรมต่อไปธนิกลางตรงเนี้ย
โอ้โห
ไม่ฉันให้เกียรติรายการ
ไม่
เออ
เอา
พวกคุณ
แล้วเราให้คิดว่า
เราไม่ให้เกียรติเขา นี่นะคะเมื่อเพื่อนให้เกียรติเราแต่เราดูไม่ให้เกียรติเขาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะแต่กู
เราไม่กินหรอก ไม่พี่เคยหน้าสดออน ออกจากบ้านปะหน้าสด
ออกออกค่ะเพราะว่า
ก่อนนะ
แต่หน้าสดมันก็ดีมาก
แต่งไม่
ใช่ไง
อะเพราะผิวมันดีผิวมันดีแล้วผิวกายมันละเอียดมากนะอีเนี่ย
ได้
คืออยากรู้ว่าวิธีการดูแลตัวเองดีกว่าเพราะหนึ่งเขาเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเขาเอาเอาดองไงจ๊ะออกไปข้างนอกตลอด
เออ เอาดอออกเที่ยวออกอะไรไปทะเลบ่อยมาก
เออ
ไปทะเล
ว่าเป็นนางเงือกอีดอก
เออใช่ไปทะเลบ่อยมาก
ชอบมากมั้ง
ชอบทะเลมาก
ใช่มีช่วงหนึ่งอะคุณว่าเป็นลูกอควาแมนอีดอกลงทะเลอยู่นั่นผู้หญิงมันก็ชอบใส่คว้านหลังคว้านอะไรเนาะ
ใช
ใช่แต่ทำไมมันยังดูเนียนยังดูอะไรเนาะ
หลังมันไม่ได้ไหมแบบขนาดนั้นเนาะ เออมีวิธีอะไร
มีวิธีแชร์หน่อย
ฉันชอบดูแลตัวเองในทุกอย่าง
เออ จริง
ทั้งทั้ง skincare แล้วก็กินวิตามิน
อ่ะอันนี้
คือ
อืม
เรื่องจริงตั้งแต่ไหนแต่ไรอันนี้ confirm แล้วกินอะไร
ทุกอย่างเลยอันนี้ก็เรื่องจริงอันนี้ก็เห็นอยู่ พูดพูดเลยนะ
เอ็น เค เค ค่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย
เอาจริงป้าฉันพูดเลยนะฉันกินเหมือนกันพกมา
astaxanthin
โอ้
พกมาค่ะเอามาจากบ้าน คือกินจริงๆ
เธอจริงเหรอ
คือเอาจริงป้าหลังอาหารวันละสองเม็ด
เมื่อกี้มันเด้งขึ้นมาเลยเหมือนเมื่อกี้เลยเหรอ
เนี่ยก็กินจริงๆแล้วเม็ดเขาเป็นแบบ
ใช่
softgel
เออ
เออ
สีแดง
เออ
กินแล้วแบบเลิศมาก
กินยังไงพูด
คือสองเม็ดหลังอาหารเลิศเลยเวลาไหนก็ได้แต่ฉันจะกินก่อนนอนสำหรับฉันนะ
เลิศเลย
อือฮึ
แล้วพี่โมช่วยแชร์หน่อยว่า
เนี่ย
เอ็น เค มันดียังไงดีกว่า
คือตัวคือเมื่อก่อนอ่ะเราจะไม่ได้รู้จักวิตามินเยอะใช่ไหมพื้นฐานอะ
เออ
C B
เออซิงค์ใดๆอืม
อย่างนี้ อะไรใดๆแต่ว่าคือตั้งแต่รู้จักแบบ astaxanthin อ่ะคือตัว astaxanthin เนี่ยเขาจะต้านอนุมูลอิสระ
อืม
เออ
มากกว่า
เออ
อิสระ
วิตามินซีถึง หกพัน เท่า
หู
คือมันเยอะมากนะ
แล้วพี่โมกินยังไง
ก่อนนอนสองเม็ด
พี่จะกินหลังอาหารมื้อแรกอืม
เออดีเดี๋ยวไปทำตาม
ใช่ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่สะดวกเพราะว่าบางทีรูทีนการกินวิตามินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ ใช่ใช่
แล้วมันช่วยทำให้หน้าเด็กขอโทษนะพวกเราอายุเท่ากันใช่ไหมแต่แบบหน้าเด็กมากเลยอ่ะเอาไอ้พูดตัว
ใช่
ไม่ไม่ฉันชมพี่โมฉันช่มพี่โมฉันชมพี่โม
ลี เอาอีเหี้ย
แต่พี่โมหน้าเด็กจริงๆอ่ะพูดตรง
ก็เด็ก อีโมน่าแบบนี้สตาร์ปอะเหมือนตั้งแต่ปีหนึ่งอะตั้งแต่ช่วงที่ตัดผมสั้นนะจำได้ปะ
เออ เคียวพัตรานะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ช่วงนั้นเคียวตาก็ด้วยก็ด้วยอืม
คลีโอพัตราเรื่องหน้ามาใช่คือเขาไม่ได้มีแค่ astaxanthin นะในเนี้ยคือเขามีวิตามินตัวอื่นพวก
อืม
rice oil พวกคอลลาเจน
คือเออพวกเอา
type
เจน
งี้คนที่ใช้ใช้การร่างกายหนักๆเช่นเที่ยวหนักดื่มหนัก
ทู
ไม่ละอ่ะแล้วแล้วถ้าเกิดแห้งๆกินได้ปะ
ได้ก็เขาบอกว่าคนที่สมมติว่าวันนี้ปาร์ตี้หนักอะถ้ามีสติก่อนนอนสองเม็ดได้เลยหรือตื่นมากินข้าวเสร็จกินสองเม็ด
ก็ได้เลย
ก็คือหนึ่งกระปุกครบอะทุกอย่างอย่างที่เคยบอกไป
ครบ กินตัวเดียวไปเลยถ้าขี้เกียจกินตัวเดียวจบ
เออแต่คนนี้
เออ
ง่าย
เป็นคนที่กินวิตามินหลายตัวมากๆแสดงว่าตัวนี้ตัว
เออ
เออ
เดียวอยู่เลยใช่ไหม
อยู่เลย
ตัวเดียวอยู่
โอเคเริ่มถ่ายรายการเสร็จกินเลยกินเลยกินเลย
จริง มึงสามารถกินตอนนี้ได้เลยนะคะ
กินได้เลยปะ
กินได้กินข้าวมายัง
เลยปะกินข้าวมาแล้ว
เอาสองเม็ดได้เลยดิวะ
อ่ะเริ่มเลยน้ำเข้าค่ะเริ่มสีแดง
สีแดงเป็น softgel มันจะแบบดูดซึมง่าย
ว่า
เธอกินข้าวแล้วใช่ไหม
ฉันกินข้าวแล้วเรียบร้อย
โอเคเลิศ คือจากคนภายนอกที่มองอ่ะเราเห็นพี่โมกินอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะคือเรารู้เลยว่าพี่โมแบบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
เออ เฟ้นหาสิ่งที่ดี
ใช
ใช่
ให้กับตั่วเอง
แล้วไม่งั้นเขาไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยหนึ่งอ่ะอ่ะเรื่องจริง
ถูก ใช่
คือที่เลือกที่บอกว่ามั่นใจใช่ไหมเพราะว่าเขามีสัญลักษณ์นี่แอสซาเรียวนะคะนี่อย่างนี้
เออ อ่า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 
นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆก็เลยแบบเออไว้ใจได้แน่ๆ
อ่าฮะ ก็คือมั่นใจ
เอ็น เคเค
คือ
ก็คือมันมี
มั่นใจใช่
มั่นใจ
การันตีอีก step หนึ่งว่าเออมันมี
ใช่
ใช่เพราะ
แอสตราเรียว
ผ่าน
ถ้าไม่ใช่
นะ
มาตรฐานทุกอย่าง
แอสซาเรียวเนี่ยเขาก็จะไม่ให้สัญลักษณ์นี้มาติดแน่นอนมันผิด
อ่าอ่าโอเค
อืม
อ๋อเหรอ
ใช
อุ๊ย่ เขามาว่ะ
อ๋อเหรออุ้ยเลิศอ่ะจบรายการฉันกินเลยฉันเริ่มเลยเออเริ่ม
อืม เธอกินไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่พูด
ใช่จริงๆจริงๆพรีเซนเตอร์อาจจะ
อ๋อโอเคโทษโทษโทษ
คอนติเนียกินเลย
มีสามคนไหม
อ่ะ
อุ๊ยยังไงดีคะ
เอ็น เค เค
คุณลูกค้าขา
ลูกค้าน่ารักมาก
นนคุณคุณลี่เอ็น เค เคน่ารักสามคน
เออเอ เอาตรงนะ
เออสวยขนาดเนี้ย
สวยขนาดเนี้ย
ทรงขนาดเนี้ยกะโหลกเล็กขนาดเนี้ยอีดอกเท่าเนี่ยเท่ากำปั้นขนาดเนี้ยมันจะต้องมีคนมาจีบเยอะแยะมากมายค่ะอีดอก
ในผับเคยโดนเตาะบ้างไหม
มึงต้อไงมึงดูหน้ามัน
อืม
อ่ะกูพูดให้ใครจะต้อ
มีมันต้องมี
มันต้องมีเขาสวย
ไม่มีไม่มีจริงๆที่กูแบบนนนนกูมันแย่มากเลยเหรอทำไมไม่มีใครมาจีบกูเลย
ใช่เคยถามจริงๆคำนี้แล้วหนูก็เลยยื่นกระจกให้อ่ะมึงดู แล้วมึงดูกู
นนไม่มีคนมาจีบกูเลย
มึงเทียบกัน มึงชัดเจนอยู่แล้วว่ามึงอ่ะเป็นคนที่สวยแต่แค่ว่าอาจจะหน้าไม่ได้รับแขกมากถ้าอยู่ในผับคือเป็นคนที่สมมติว่าไปผับจะเป็นแม่ที่ดูแลเพื่อนๆมากกว่า
เขาสวยจริงๆนะ
ใช่
คือไม่ได้หาให้ตัวเองแล้วหาให้เพื่อนด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมึงคนนี้น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เราจะเลือกคุยกับคนประมาณเนี้ยยังไงแบบไม่เสลอหรืออะไร
เออ
มันจะมีวิธีพูดที่เรารู้สึกว่าโอเคคุยได้
แบบไหนที่ชอบดีกว่าอ่ะ
โอ้โหใช้ใจล้วนไม่มี
อ๋อใช้แล้วแบบไหนที่ไม่ชอบ
แบบ ไม่ชอบคือที่คิดว่าตัวเองโอ๊ยหล่อเท่มากเป็นใครมาตอนไหนมั่น
อ๋อแบบเก๊ก
ขี้อวด
หน้าค่ะอืมคำนั้นเลยค่ะ
เอามันหน้าโอเคเขาออกเข้าใจ
ฉันนึกออกแล้วเรื่องหนึ่งเคยมีคนที่พาฉันไปกินข้าว
อ่ะ เออ
ฉันก็เออโอเคคนเรามันต้องเปิดใจมาเว้ยอย่างเงี้ย
เออเออ
อืมสรุปคือเขาปิดร้านอาหารและมีแค่โต๊ะเรา
special
ฉันหนีเลยจ้า
<laughs> มันเก่งอะเนาะอีดอก
วันต่อมาฉันเครียดมากฉันรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่โลกของกูกูอยู่ไม่ได้ค่ะ
แต่เขาปิดปอประทีปนะมึงไปไหนอะก็แดกก๋วยเตี๋ยวกันดีอีดอกก็กินก็สาดกากหมูไปสิวะปอประทีปแดกไปสิวะ เนื้อเปื่อยเนื้ออะไรหมูตุ๋นอะไรมึงก็แดกไปสิหนีทำไมไปกูกูไม่หนีนะกูจอยกูขับเรือพายไปเรือเรือที่คลองอ่างขางล้วนเลยข้างกูว่ามันยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้
แต่แค่อย่ามาแบบ
อย่ามาเวอร์วัง
อย่ามาเออมันก็จะ
อย่ามาอวด
มันก็จะทำตัวไม่ถูกอ่ะ
เออมันมันทำตัวไม่ถูกจ้ะ
มึงก็จะเป็นปะ
เออไม่ชอบเหมือนกัน
แต่มึงอยาก private นี่ใช่ไหม
แปลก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 
ไม่ไม่ คนละเรื่องแล้ว
มึงมึงบนไปเรื่องเขาได้ไง
มันเห็นหน้าแล้วมันต้องมันมันเคี้ยวอ่ะ
มันมันปกติไม่พอแล้วอยากมีครอบครัวไหมอยากมีแบบว่าเนาะแบบสร้างครอบครัวกับสามีของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอออยู่ด้วยกันเล็กๆในกระท่อมกลางป่าแล้วก็เลี้ยงผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
กูไม่อยู่กระท่อมมาบ้าเปล่า
กระท่อมของกูกระท่อมนี่ค่ะฮันเซลเกเทลค่ะใหญ่ๆค่ะ
ไม่ได้แบบเร่งรีบอะเพราะมันจะเป็นการกดดันว่าฉันอยากแต่งงานแล้วผู้ชายก็จะกดดันอะไรเงี้ยเออหรือว่าผู้ชายมากดดันฉันอะไรเงี้ยฉันไม่ชอบ
อืม อ๋อ
อืมอืม
อืม
อ๋อโอเคเอาเอาตามธรรมชาติสบายๆ
อยู่กันสบายๆ ใช่
feel
เอาตามธรรมชาติดี
ใช
feel
่
กว่าเออเออเออ
ธรรมชาติเหมือน เอ็น เค เคที่มีแต่สารสกัดที่ธรรมชาติและปลอดภัย
เออ ใช่
ถูก
อยู่
yes
ต้อง
ด้วยกันไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
สาหร่าย
กินบำรุงผิวดูแลตัวเองกันไป
ๆเออเรา
เนาะ
อืม
สวยทุกวันน่ะผู้ชายมันก็เนาะหลงรักหลงทุกวันอยู่แล้วปะ
จริงแล้วพอสัมผัสผิวแล้วมันลื่นมันรู้สึกว่าแบบว่ามันอยากจะ
อุ้ยสาธุ
จับไปปุ๊บเลื่อนฟื้นอย่างนี้เลยคือ
สัมผัส อยากจะจับอยากจะนวดอยากจะคลึงอยากจะทะลึ่งเบเบก็ตามแต่อย่างมันก็เลิศ
เอ๋เลย เลยดูหน้าเขาด้วย
งง ช็อกไม่เคยเจอ
มีคนหมั่นไส้เราไหมก็แบบนั่งเป็นอะไรคิดจะหาเรื่องเราไหมมีไหม
ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เคย
แต่เราไม่เคยปะทะกับใครใช่ปะ
ไม่เคยแล้วเหรอ
ที่ไม่รู้ที่ไม่รู้เพราะว่าไม่ไม่คิดว่าจะมีเรื่องกับใครไง
ไม่เคยมองใครเลยอะโฟกัสแค่เราและเพื่อนเราและครอบครัวเรา
แค่คนรอบตัว
ไม่สนคำพูดของคนอื่นว่าเขาจะคิดยังไงก็ปล่อยเขาไป
คือเห็นหน้าอย่างเงี้ยโมรู้สึกโมแคร์มากโมแบบว่าไม่มีใครชอบหรอกให้คนมาด่าเราอะเออ
ใช่ถูกต้อง
อืม
นึกออกปะเดี๋ยวนี้โมรู้สึกว่าเออเอาเหอะเราทำดีสุดแล้วมันเป็นปัญหาของคนอื่นแล้ว
แล้วทุกวันนี้ไม่ดื่มแล้วเนาะ
ไม่ค่อยเพราะว่าหลังๆอะคือกลัวแก่
อุ้ย
โหเหมือนกันเลยมึงสองคนน่ะแต่นอนตีสี่
ใช่ป่ะนึกออกไม่ฉันนอนสี่ทุ่มค่ะ
อีนี่นอนตีสี่อีนี่นอนสี่ทุ่มอันเนี้ยกลัวแก่จริง
มาแฮงอะมันมันน่าเบื่อแฮงนึกออกป่ะ
เออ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 
เออเข้าใจ
เวลาแฮงมันน่าเบื่อมากอืม
แต่กินเอ็น เค เค มันก็จะช่วยได้นะมันช่วยได้
ฉันผิวดีเพราะ เอ็น เค เค
อ่าแล้วก็กินได้แห้งๆหมด
ต้องตั้งไว้หัวเตียง
อ่าแล้วสมมติว่ามึงไม่กินเหล้าแล้วแล้วช่วงนี้มึงเข้าวัดทำบุญมึงชอบชวนกูไปปฏิบัติมันยังไง
บางทีความทุกข์เราอะหุยกูจะพูดเรื่องธรรมะมันอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่า
อืม พูดได
พูดได้้พูดได้
มึงเห็นพวกกูเป็นคนกัดขะขนาดไหน
โอ้
มึงอย่าเอาพี่ฝนมาวัดกับพวกมึงสิ
ใช่เราคือแทนที่จะมาปลอดสัตว์แทนที่จะมาห่วงไม่ใช่
เออ เออโปรดสัตว์ไปเถอะให้พวกกูเนี่ยเจริญเป็นวัวพ้นน้ำบ้างอีดอก
กลัวเพื่อนไม่สนุก กลัวเพื่อนไม่สนุก
สนุกไม่เป็นไรอยู่โคนตมมานานแล้วอยากพ้นน้ำแล้วมา
ก็คือแค่รู้สึกว่าเหมือนเราแก้คนอื่นไม่ได้อะเราก็มาเปลี่ยนจิตใจตัวเองแทนก็แบบเออธรรมะมันอาจจะช่วยพิจารณาตัวเองพิจารณาจิตอืมใครทำอะไรก็ได้แบบนั้นคนเรื่องคนอื่นคือเรื่องคนอื่น
อืม
อืม
อืมเราโฟกัสตัวเองดีกว่า
อืม
ที่ดี
มึงไม่ไม่ไม่รอดพ้นมาถึงทุกวันนี้หรอกเพราะว่ามันก็เจอเรื่องมาเยอะไงก่อนหน้านี้ทุกเรื่องนะสุ่มนะ
เออ อีมรสุมทั้งหลายแหละคือที่ผ่านมาได้เพราะว่ามีเพื่อนและครอบครัวที่ดีคอย support อืมจิตใจ
เออขอถามเลยว่า become TikToker ได้ยังไง
มันเริ่มจากลองดูไหมเงี้ย
อืม
อ่า
คือเมื่อก่อนเข้าใจมาตลอดว่า TikTok คือมีแค่เต้นเต้นเท่านั้น
ใช่กูกรอกหูตลอดว่ามึงทำที่จอยๆไม่เอากูเต้นไม่เป็น
อ๋อ
เออ
ไม่ต้องเต้น
มึงมันไม่ได้มีแค่เต้นนะ
ก็เข้าใจว่าเต้นแล้วก็เข้าใจว่า
เออ
lip sync ต้องมีบทขึ้นให้ซึ่งฉันจำไม่ได้
ต้องมีบทขึ้น
เออ
เออบทเป็นตัวหนังสือวิ่งวิ่งอ่ะเข้าใจแบบนั้นจริง
มึง อยู่ยุค อันนั้นวีซิงไปดอกเขาไว้ร้องเพลงก็เลยไม่เล่น
ๆแล้วก็เอ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ก็เลยเริ่มจากว่าเล่าเรื่องตัวเองเพราะชีวิตวันวันหนึ่งมันเจอเรื่องปั่นๆเยอะมาก
อืม
กลับมาในช่วงหนึ่งวันพันเหตุการณ์อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็ตอนเช้าก็ไปวัดราชบพิตรนะคะ
อืม
คือคนนะเห็นโมเป็นโมในมุม TikTok คือมัน real มากอีโมดูรู้เลยว่าหยิบขึ้นมาอยากเล่าอะไรก็เล่าเลยโดยที่ไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์อะไรเลย
อืม
ใช่
คือบางทีแบบหน้าสดบางทีแบบว่าผมร่วงอยากจะทำหน้าทำตาทำอะไร
มันก็เหมือนพวกเราที่ที่อ่านแหละเออ
มันก็ทำหมดจนคนมาแบบกูก็มาอ่านนะกูก็ไม่นั่งอ่านคอมเมนต์นะเวลามันเออคนมันเข้าใจมัน get feel โมแต่ว่าแล้วบางทีคนไปเจอกันรอบข้างนอกเลยแบบอุ้ยพี่โมแบบว่าชอบความธรรมชาติมากเลยแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มา
เกี่ยวปะ
ใช่ใช่
แล้วเจ็ดโมงเช้ามาแล้ว Good morning ค่ะทุกคน
เออ
มาสุดท้ายละฝากผลงานเลยค่ะพี่โมมีอะไรฝากให้หมด
มา
ตอนนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องทวงนะคะช่อง Monomax จะ on ใช่
ห่วงน่าดูมาก
ทวง
อืม
เป็นแบบผู้หญิงกลับมาล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอ้ย
แปลว่าอะไรวะ
ผู้หญิงแบบที่โดนกระทำแล้วก็กลับมาล้าง
อ้าว แล้วโดน
อ๋อ
แค้น
อีนี่ ผู้หญิงกลับมาล้างแค้นไง
อ๋อกลับมาล้างแค้น
มีปมโดนทำร้ายแล้วก็กลับมา
พี่หันมาว่ากำลังแคร์อะไร
อ๋อ
อืมอืม
แปลว่าอะไรวะแปลว่าอะไรวะ
มึงฟังภาษาไทยไม่ออกหรอ
ลืมหมดเลย แล้วก็ TikTok ค่ะโม
เออ
เออ
โมน Happy Girl
เออ
เออทางของพี่โมด้วยเลย
ค่ะทุกช่องทางเลย
YouTube โมน Happy Girl ด้วยไง
ใช่ทุกอย่างชื่อ
อ่าใช่
เออ
โมโมน Happy Girl
ใช่ใช่
มีซิงเกิลไหมมีซิงเกิลไหม
พักก่อนอย่าทำอะไร
มีมีร้องไห้
ร้องไห้ไปเรื่อยๆวันนั้นก็ร้องไห้
iPad ตกก็ร้องไห้เหี้ยอะไรก็ร้องไห้
บ้าเวอร์
ก็จริงอ้าวกูโทรหาอีโมอยู่ไหนอยู่สยามอยู่สยามใช่ไหมไปกินข้าวกันอีโมไม่ได้รับอีตาอีเพื่อนอีกคนมึงอีนนอีโมนั่งร้องไห้อยู่ที่สตาร์บัคเป็นอะไรอ่ะตอนแรกคิดว่าอุ้ยทะเลาะกับแฟนหรือเปล่าแต่ซึ่งแฟนบวชอยู่ไม่น่าใช่พอไปถึงเออมึงมึงมาแล้วกันไปถึงตาไหล
จริง
ไม่ไหลไหลจริงๆใช่ไหมไหลจริงๆ crying เลย
ตาบวม เออไหลจริงๆแล้วกูถามว่ามึงเป็นอะไรอ่ะมึงวันนี้กูเจอเรื่องที่อะไรมาทั้งวันไม่รู้เนี่ย iPad กูตกเป็นรอยเลย
iPad ที่ใส่เคสทั้งอันแต่ตกในมุมที่ปุ่มข้างบน
แค่
เราก็เลย
นั้น
นั้น
ร้องไห้ว่าแบบชีวิตกูแบบ
<laughs> ชีวิตกูแย่มาก
อย่างเงี้ย ไม่มีที่จอดรถก็ร้องไห้เป็นบ้า
เดี๋ยวไม่
หรือหรืออะไรที่สมมติว่า plan มาว่าวันนี้จะไปออกกำลังกายแล้วโดนเลือดโดนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ไม่ได้เลย
อย่างเงี้ยเป็นบ้าอีเหี้ยนี่เป็นโรคจิต
อืม ทุกอย่างมันต้องเป๊ะเป๊ะ
มัน
ต้องเป๊ะ
เป๊ะแต่นี่พยายามจะทำใจใช่
ตามสเกลของมัน
ถ้าซื้อนาฬิกาแพงๆมาสองล้านตกโอ้
อะไรตกร้องไห้
ลองหู
โหกูว่าชัก
ลองสามวัน
ร้องห้าวัน
ลองสามวัน
แอร์เมสตัวเฮดขาดร้องแปดวัน มึงรองเท้ากูใส่มาตั้งหลายปีก็ตั้งหลายปีมันก็ต้องขาดไง เฮ้ย ก็ตั้งหลายปีมันผ่านการใช้งานอีหมอ ก็
อ่ะโอเคงั้นก็สุดท้ายก็ฝากผลงานพี่โมด้วยแล้วก็ฝาก เอ็น เค ด้วยอ่ะพี่โมฝากเลย
เออ
ก็ เอ็น เค เค นะคะ astaxanthin เป็นตัวที่โมเลือกว่ามีสัญลักษณ์ Asta Real ด้วยแปลว่าได้มาตรฐานมั่นใจได้แน่นอนก็จะผิวสวยแบบนี้นะคะ
อืม คือสำหรับใครที่เขาดูแล้วอยากผิวใสและสุขภาพดีคืออย่าลืมไปซื้อกันหนึ่งกระปุกกินได้หนึ่งเดือนราคาหกร้อยเก้าสิบ
เอาสิบ
ใช
บาทอุ้ยรา
บาท
่
คาดีมากนะสามารถติดต่อช่องทางด้านล่างนี้เลยนี่ปรึ๊ดขึ้นนี่ด้วยข้างบนด้วยตรงนี้หนึ่งทีข้างล่างหนึ่งทีข้างบนหนึ่งทีข้างล่างหนึ่งที
ครึ่งให้แล้วจ้าปรึ้ง จบอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็ฝากรายการเราด้วย
นะครับ ฝากรายการด้วยแปลกๆป้านะครับจะมาตามเดือนเอ่อพระอาทิตย์ทรงกรด
แปลกๆบ้าง
มาที
สุริยุปราคาเมื่อวาน
สุดใช่แล้ววันนี้ถึงมามันเกิดเหตุอะไรที่มันวิบัตินะครับถึงจะมาแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน
ใช่
อี พี ต่อไป
ใช่ถ้าลูกค้าเข้าเมื่อไหร่เรามาได้เลยทันที
ขอบคุณร้านคาเมรอตคาเฟ่
ไพลอต ขอบคุณร้านแคมรอตคาเฟ่ด้วยนะคะ
กาแฟอร่อยขนมจุ๊บจิ๊บอร่อยมากแล้วร้านเนี่ยคือตกแต่งสวยงามมากมาถ่ายรูปถ่ายรูปได้เลย
เออถ่ายรูปได้เลยอยู่เจริญกรุง
น่ารัก
สี่สิบห้า นะคะเข้าซอยมานิดเดียวถึงเลย
เออขอบพระคุณนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง
ลิลลี่ภัณฑิลาค่ะฝากรายการแบบมาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเย้เย้เย้
สวัสดีค่ะ